สวัสดีครับ สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่คนครับ แลงนี้ก็มาปะกับน้องซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา ปี้น้องเอาหยังมากิ๋นแลงบ่ครับ ถ้าป้อแม่ปี้น้องบ่มีหยังกิ๋นแลงก็มากิ๋นแก๋งฮังเลกับน้องซุลฮีครับ วันนี้น้องซุลฮีแก๋งหม้อขางใหญ่หม้อขางหลวงครับ ปะเต้า แก๋งเหมาะๆ ปากมันยั่วๆ นะครับ หลังจากน้องซุลฮีหายหน้าหายตาไปจัดหลายวันนะครับ ป้อแม่ปี้น้องคิดถึงกั๋นก่อ ถ้าคิดถึงจะไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องซุลฮี แล้วก็จะไปลืมสิ่งดีๆ จากน้องซุลฮีนะครับ บ่ว่าน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋จากน้องซุลฮีนะครับ จ้วยน้องซุลฮีอุดหนุนกั๋นนะครับเนาะ แลงนี้น้องซุลฮีก็จะมาหื้อป้อแม่ปี้น้องแก้ง่อมแก้เหงากั๋นครับ แก๋งฮังเลมีหยังพ่องครับเนาะ นี่ก็ใจ๊น้ำพริกแก๋งฮังเลนะครับ ถ้าใผบ่มีน้ำพริกแก๋งฮังเลก็หื้อใจ๊น้ำพริกแก๋งเผ็ดเฮาเนี่ยครับ แค่ต๋ำไอ้แก่นหอมป้อม ขมิ้น แล้วก็ไอ้ผงฮังเลไปเหียครับ อันนั้นได้เป๋นแก๋งฮังเลแล้วนะครับเนาะ ส่วนประกอบมันจะมีหยังพ่องนะครับ นี่ครับ จะมีขิงครับ หอมเตียม หอมเตียมไทยเฮาเนี่ยครับเนาะ แล้วก็มีไอ้บ่าถั่วดินคั่วนะครับ แล้วก็หอมแดง แล้วก็หอมดองครับเนาะ นี่ครับ อันนี้มันก็กับแกล้มปุ้นนะครับ นี่นะ กับแกล้มปุ้นบ่าถั่ว รอเหียกำครับ หลังจากน้องซุลฮีหายหน้าต๋าไปจัดหลายวันนะครับ สาขาบุ้งปัวเปิดพูกแน่นอนครับ บ่ต้องกั๋วว่าปะกั๋นนะครับ ปะกั๋นแน่นอนครับ น้องซุลฮีบ่ใค่สบายน้อย วันนี้อากาศมันก็ดีล้ำครับ มันก็เลยเอาเหียน้อยนะครับเนาะ เอามันสมจื้อเหียน้อย แก้วใหญ่ๆ หลวงๆ หื้อมันสมจื้อขี้เหล้า ซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับเนาะ เฮ้ย เน็ต ใส่หยังพ่องนะครับ น้ำต๋าลปี๊บ น้ำกระเทียมดองนะครับเนอะ แล้วก็พวกซอสปรุงรสอะหยังกู้สิ่งกู้อย่างใส่ไปเด้อครับ เฮาค่อยๆ ใส่ไปนะครับเนอะ เฮาใส่จิ้มใส่จิ้มเอานะครับ อย่างน้ำต๋าลเฮาก็ค่อยใส่เอานะครับ โอ้ ควันบัดโต้ หอมตึ๊หอมตึ้ง หอมสามบ้านเจ็ดบ้านนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เครื่องปรุงเฮาค่อยใส่ค่อยเติมเอานะครับ อย่างเก็มเฮาค่อยใส่กำน้อย ใจ๋เย็นๆ ครับ ใจ๋เย็นๆ หน่อย ค่อยใส่ค่อยเติมไป ถ้าเฮาใส่กำเดียวนี่เก็มเนี่ยเฮาดึงคืนบ่ได้นะครับเนอะ <laughs> กับป้อแม่ปี้น้องถามหาว่ามันโดนหมกแล้วไกเนาะ บ่ได้โดนหมกแต่ครับ แต่มันแค่บ่ค่อยสบายน้อย คนเฮาเนาะ มันก็เคี่ยงจักเคี่ยงคนเป๋นมีก๋านซ่อมบำรุง คนเฮามีก๋านพักผ่อนก่อนนอนกอดลูกกอดเมียผมกะครับ เอ้ย กึ๊ดหยังนักครับ จ้งลงไปนี่ ถ้ามันบ่ลำผมจะหื้อเตะกำแหมครับ แก๋งฮังเลมันบ่ลำผมจะหื้อเตะเหียกำ ป้อแม่ปี้น้อง มันบ่ลำจะได้บ่ฮู้หรอก จิ๊นเต็มหม้อขาง หม้อบ่เละบ่เล่นเนี่ย ของดีๆ จากน้องซุลฮี น้องซุลฮีจะมาแบ่งปั๋นหื้อป้อแม่ปี้น้องนะครับ ถ้าใผบ่มีหยังกิ๋นแลงขัดใจ๋ขับรถขึ้นมานะครับเน้อ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย เฮาคั่วเฮาตุ๋นไปเรื่อยๆ นะครับเน้อ หื้อมันเปื่อยๆ ครับ แก๋งฮังเลนะครับเน้อ ถ้าใผบ่กิ๋นหมูก็หื้อใจ๊ไก่ ถ้าใผบ่กิ๋นไก่ก็หื้อใจ๊จิ๊นงัวจิ๊นควาย ถ้าใผบ่หื้อกิ๋นแหมก็หื้อไปบวช <laughs> ถ้าใผบ่กิ๋นแหมก็หื้อกิ๋นแก๋งผักนะครับเน้อ นี่ครับ เฮาก็เติมน้ำไปนี่ครับ นี่ เติมไปละนี่ แก๋งหม้อขางใหญ่ๆ แก๋งหม้อขางหลวงๆ วันนี้แฟนเพจจากบ้านแม่เลี้ยงนะครับ เปิ้นขอเข้ามากั๋นเนาะครับเนาะ เปิ้นขอว่าแก๋งฮังเลสักกำ ช่วงนี้มาขอตัก ขอจักจิ๊นหมูแปง จิ๊นหมูเป๋นโรค <laughs> จิ๊นลาบจิ๊นซ่าเนาะ ใผจะไปฟั่งกิ๋นนะครับ จิ๊นลาบจิ๊นซ่าจิ๊นหมูนะครับเนาะ เป๋นความปรารถนาดีจากซุนฮีแล้วก็กรมสาธารณสุขนะครับ มันจะเป๋นโรคหูดับได้ หลายจังหวัดเปิ้นก็ได้ก๋ำจัดหมูไปหลายฟาร์ม หลายอย่าง หลายตี้หลายตางนะครับ ควรบริโภคตี้อันสุกๆ นะครับเนาะ บ่ควรกิ๋นดิบครับ ช่วงนี้บ่ควรกิ๋นดิบ ถ้าไปกิ๋นลาบกิ๋นลู่ก็จวนซุนฮีกำ ถ้าบ่ลำนี่จะหื้อเตะกำ ถ้าได้ใจ๊น้ำพริกลาบน้ำพริกแก๋งซุนฮีนะครับเน้อ นี่โลโก้ซุนฮีนี่ครับ นี่ ไปลืมโลโก้ซุนฮีนะครับเน้อ สั่งตรงจากน้องซุนฮีนะครับเน้อ บางครั้งน้องซุนฮีหลับอยู่ก็ฮับโทร มันก็เสียงมันก็อ้อยๆ อยู่ครับ แม่สมจิตเนาะ ขอสุมาอภัยมาแต๊ๆ ครับ น้ำพริกไอ้ตาแดงเนาะ ตี้ยังค้างส่งแม่สมจิตนะครับ พอดีวันนี้ส่งปทุมธานีพอดี เซาะหาคอมเมนต์แม่สมจิตบ่ปะ เมียก็ปั๊มๆ เป๋อๆ เซาะหาอันคอมเมนต์ตี้อันแม่สมจิตเล่นมาหาบ่ปะกั๋นเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ส่งสักกำ ก็น่าจะเป๋นวันพูกแล้วครับ ได้ส่งแน่นอนครับ ใจ๋เย็นๆ กั๋นเหียกำ ของดีของลำครับ บ่ต้องกั๋ว จากน้องซุนฮีนะ น้องซุนฮีบอกถ้าบ่ลำหื้อเตะนะ แล้วอย่าไปลืมนะครับ วิธีก๋านกิ๋นนะครับ อย่างน้ำพริกแก๋งน้องซุนฮีบอกหื้อเอาไปคั่วเหียก่อนนะครับ คั่วน้ำมันเหียหน้อย แล้วน้ำพริกตาแดงเฮาหื้อเติมน้ำปลาฮ้ากับไอ้น้ำอุ่นๆ ไปเหียหน้อยครับ วันนี้ฝนก็ตกหน้อยครับ น้องซุนฮีก็ลำบากหน้อย มันห้องครัวมันถ่ายลำบากครับ ก็เลยต้องมาถ่ายตังนอกเตี้ยครับเนาะ ถ้าป้อแม่ปี้น้องเอ็นดูน้องซุนฮีก็อย่าไปลืมนะ อุดหนุนน้ำพริกลาบน้ำพริกแก๋งเน้อครับ นี่ผ่อดู แก๋งฮังเลหม้อใหญ่ๆ หลวงๆ อะ ถ้ามันบ่เสี้ยงผมจะหื้อเตะกำแหมครับ จิ๊นเดี๋ยวว่าเนาะ มันจะลำเหลือผักเหลือหญ้าไปกั๋น <laughs> มันจะก้านผักก้านหญ้าไปกั๋นนักแกครับ นี่ครับ เฮาตุ๋นไปสักชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครับ นี่ครับ นี่ เอ้า เด็ด หลังจากตี้น้องซุนฮีคั่วเป๋นระยะประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย ผ่อหน้าต๋าแก๋งฮังเลแบบของน้องซุนฮีนะครับ เหมาะครับ บ่ดำบ่หยังนะครับ รับรองว่าลำ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีตึงว่าหื้อเตะครับ แก๋งฮังเลนี่ครับ มันจะเป๋นแก๋งของคนตางภาคเหนือนะครับ ส่วนมากก็จะแก๋งในงานบุญงานศพนะครับเนาะ ส่วนมากจะใจ๊จิ๊นหมูกับจิ๊นควาย แต่ถ้าใผบ่ชอบบ่จิ๊นหมูจิ๊นควายก็หื้อใจ๊จิ๊นไก่กับจิ๊นงัวนะครับเนาะ แต่ว่าตางภาคเหนือเนี่ยส่วนมากก็จะใจ๊จิ๊นหมูกับจิ๊นควายครับ ระยะเวลาก๋านตุ๋นก๋านต้มนี่ก็คือประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ ตุ๋นเอาจ๋นจิ๊นมันเปื่อยนะครับเนาะ เพราะว่างานบุญงานศพนี่ส่วนมากจะมีคนเฒ่าคนแก่ตึงนั้นครับเนาะ นี่ครับ มันก็เปื่อยกั๋นเละกั๋นแล่น จัดเหมาะนะครับ บรรยากาศก็เหมาะครับ แลงนี่ โถ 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 เอาเหียน้อยครับเนาะ เอาเหียน้อย วันนี้แฟนเพจขอนะครับเนาะ เฮ้ย แก๋งฮังเลก็เปื่อยกะเละกะแล่นเหมาะ แต่มันจะสู้น้ำปู๋อันสูตรน้องซุลฮีบ่ได้ครับ นี่พอเนาะ เป๋นว่าหวานต๋าหลิ่วครับ เหมาะ แก๋งฮังเลเนาะครับ มันจะเป๋นรสชาติจะใดเนาะครับเนาะ หวาน มันแล้วก็เค็มเหียน้อยครับ รสชาติเผ็ดนี่จะจืดๆ เหียน้อยครับ แต่วันนี้น้องซุลฮีจะจิ้ม จ๊อนก๋างบ่มีครับ น้องซุลฮีใจ๊นี่ครับ ปากครับ บ่ลำจะใดเนาะครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย จิ๊นเต็มกระทะเนาะ จะผักจะหญ้าแล้ว ซื้อเป๋น 30 แค่น้อยเดียว บ่ต้องกั๋ว ลำ ผมนึกว่าลำ ผมแก๋งหลายเตื้อแล้ว จะอี้กะครับ ถ้าบ่ลำผมต้องบอกหื้อไกลครับ มา สำหรับแลงนี่ ใผตี้บ่ได้กิ๋นข้าวแลงนะครับเนาะ มาหาน้องซุลฮีครับ มาเอาเลยครับ แก๋งฮังเลครับ น้องซุลฮีบ่ได้จิได้อันขายสักอย่างอะ น้องซุลฮีฟรีครับ ตรงนี้นะ เฉพาะวันนี้ครับ มา มาเอาเลยครับ